ต้นไผ่
หักทำไมอ่ะ
หาที่ไปข้าง
มะเขือเต็มเลยอ่ะ โอ้ ต้นพริกปลูกกลางทางเลยวะ ฝนตกแบบนี้มันทางบ่ลื่นเนาะ ก็เดินลงมา มดดำเยอะจังวะ
แต่ว่าชันมาก
อันนี้เป็นทางลง ไปห้วย
ทางลัดไง
ทางลัดไปห้วย
เราไม่ได้ลงทางปกติ
ก็เลยชันนิดนึง ไม่นิดนึงนะ ก็เยอะอยู่นะ
ทางปกติเราก็ไม่ไป เราชอบคนทางลัด
สูงประมาณตึก เจ็ดแปดชั้นอะ
ห้าชั้น มันฝุ่นอยู่ที่แต่ว่ามันฝุ่นนะมันฝุ่นไม่เยอะ
และแล้วเราก็มาถึง
มันฝุ่นอยู่แต่ว่ามันฝุ่นไม่เยอะ
เมื่อคืนฝนตก น้ำก็จะขุ่นนิดนึง
น้ำก็เลยฝุ่น
แต่ก็ น่าจะได้เอาไปแจ่วกุ้ง
ก้อยอยากกินก้อย
ก้อย ก้อยหรือแจ่ว น้ำขุ่นนะ
ฝุ่นเมื่อคืนฝนตกหนัก มันขึ้นทางนี้ได้ไหมขึ้นทางนู้นได้ไหม เดี๋ยวดูก่อน
ทำไมไม่เอาแถวนี้
ฮะ
ไม่เอาแถวนี้หรอ
ไม่ เราจะมาขึ้นทางเดิมไงเราก็จะไปซ่อนตั้งแต่ใต้ขึ้นมา เราก็จะไปเอาตั้งแต่ ทางใต้ขึ้นมา จะได้กินย้อน หนังด้วยนะ น่าทำไมลุกอ่ะ
อันนี้เขาถ่ายไร่นะ
เขาพ่นยาด้วย
นี่เหรอ
อืม อันนี้เป็นไร่เขาจะทำอะไรนะทำข้าวไร่
อันนี้เขาไม่ได้ปลูกข้าวโพดใช่ไหม
ไม่ เขาจะปลูกข้าว อยู่ข้างบ้านเรานี่เอง มันมาซ่อน
มองไปก็จะเห็นบ้านนะ
เดี๋ยวจะให้ดู ใกล้ๆนะ จริงๆว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแต่ฝนตก ก็เลยอด ก็เลย
อันนี้เขาไถ
มาใหม่
ไถที่จะปลูกข้าวไร่กัน
หมู่บ้านอยู่ข้างบนนี้
เราลงตรงนี้ก็ได้ว่าไม่ต้องไปไกลหรอก
นี่ไงตรงทางลงเนี่ย มาซ่อนนี่ใกล้แค่นี้ก็ได้กินแล้ว เขาจะบอกว่ากุ้งที่นี่อร่อยมาก ไม่คาวเลย สักนิด วางลื่นด้วย
อันนี้มาถึงทางลง
โอ้
เลย
ซ่อนตรงนี้แหละขึ้นไป
ถึงทางลงแล้วนะคะ ทุลักทุเลนิดหน่อย
ลองดูก่อนได้ไหม ถูกไหม ไม่ใช่ซ่อนก่อนกันหรอก เดี๋ยวลองดูก่อนด้วย น้ำมันขุ่นน้อยไหมถ้าน้ำขุ่นเยอะหน่อยเพราะว่าจะได้กุ้งเยอะ
ใช่ไหม
มีอยู่ตัวหนึ่ง สองตัว
อืม
กับตัวเล็กอืม
เนี่ยเนี่ย
ก็นั่นไงตัวเล็กตัวนึง เธอเอาสวิงมาเธอก็ไม่ซ่อนได้ทีนี้หน่อย
เออมันไปซ่อนกันเลย
เดี๋ยวล้างหม้อก่อน จะได้กินย้อนอยู่บ่ ถ้าแม่มาหนึ่งแป๊บเดียวได้อยู่ ไม่พอกินเนาะ เอาอยู่บ่ตัวเล็กหน่อย เราจะเอาไปทำอะไรกินดีกุ้ง
อ่อนๆตรงนี้น่าจะมีอยู่มาซ่อนอีกตรงนี้นะ
ก้อยเนาะ
เนี่ย
เราจะเอาไปก้อยหรือไปทำอะไร วันนั้น พ่อประวัติก้อยแบบแซ่บ
อืม เอาใส่ตรงนี้อีกสักนิดนึงนะตรงนี้น่าจะได้
ก้อยก็ได้ ตรงนี้เหรอ
มาดูเผื่อได้ <laughs> เผื่อได้เผื่อได้
ตรงนี้ที่ไม่ซ่อนไหมซ่อนไหม
เฮ้หลายวะ
เราก็ไม่ชำโอ้ได้อยู่
ได้ปะ
เราก็ไม่ชำนาญเท่าไหร่โอ้มีปูด้วย นี่ไง
ปูสองตัวนี่ตัวเดียวไหนไหน
สองตัวเหรอตัว กุ้งไปไหนไม่รู้เมื่อกี้เห็นกุ้งอยู่นี่ไงปู อุ้ยปูอ่อน
ปู
ปูอันนี้ปูลอกคราบใหม่
ปล่อยเถอะ
ไม่เอาหรอกเนาะ
ปล่อยเข้าไป
นี่ปล่อยแล้วนะ
ไหนดูกุ้งมีบ่
เมื่อกี้ยังเห็นเต้นอยู่เลยนะ นี่ไงได้อยู่
กุ้งน้อยนี่
ก็ไม่น้อยไม่ใหญ่มากกลางๆ ดู
อืม
โอ้
ไหนล่ะ
จะทำไปไหนแล้วเมื่อกี้ อันเนี้ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเธอ ได้ดีดีเนี่ย อยู่นี่เรียกเล็บเป <laughs> เนี่ย ทางเหนือทางน่านทางลำปางเขากินกันแต่อยู่เนี่ยไม่กินกัน
อืม
เยอะมากเลย
นี่มาเอาตรงนี้ไหม
มันตื้นไปไหมอ่ะ
นั่นนั่นนั่นตรงนี้นะ
ตรงนี้ไงตรงที่เดิมแต่ว่ามันมีปูเอาไปปล่อยลงตรงนั้น ตรงก้อนหินน้อยๆก้อนเดียวนี่ ไม่ได้ ได้ตัวน้อย อืม
ตัวน้อยไม่เอาปล่อยมัน
อืมมันก็ใหญ่อยู่นิดนึง ก้อย มันใหญ่ ไปอยู่
ย้อนก้อนนี้น่าจะ โอเค น่าจะมี
นี่ตรงทางขึ้นบ้านเรานะคะ <laughs> ไม่ต้องไปไหนไกล แค่นี้ก็ได้กินแล้ว
ได้ไหม
ได้อยู่ ตัวน้อย
นี่
กุ้งฝอยไง ที่เขาไปทำกุ้งเต้นกุ้งเต้น แต่ว่ามันตัวไม่ใหญ่เลยมาตรงนี้
โอ้
เห็นแล้วสองตัว แค่นี้ก็ได้กิน
นี่นี่
มันเป็นข้างบน โอ้
ได้บ้างปูนี่
ปูก็ได้กุ้งได้ตัวใหญ่
โอ้กุ้งตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ก็ได้ตัวเล็กก็ได้ ปูไม่เอา พอแล้วปู สี่ซาห้าตัว นี่อยู่นี่ตัวหนึ่งกุ้งสองตัวอยู่นี่สองตัว ไม่ต้องไปไกลก็ยังว่า ซ่อนแค่นี้ก็ได้กิน ได้ไหม นี่ไงตัวหนึ่ง สี่ตัว
มีสี่ตัว
เราหาซ่อนตามโขดหินอย่างนี้
เอ้ยนี่นี่
เดี๋ยว ค่อยเอาพร้อมกันมันหลายตัวอยู่
คนขายนะ
นี่ไง
อุ้ยนี่นี่นี่
ตัวเล็กก็ฝุ่น ถือดีขึ้นยังนี่ <laughs> ตอน
จริงๆซ่อนข้างบ้านก็จบนะ
ตอน ตอนเย็นเลย อยากกินใหม่ก็มาซ่อนเอาใหม่ ต้องซ่อน เก็บไว้อะไรใช่ไหม
ได้ปะ
ได้ปูไม่เอาหรอก
ไม่เอา นี่นี่เอาตรงนี้นะ นี่ไง
เดี๋ยวตรงนี้ก่อน ได้อยู่แต่ว่าตัวไม่ใหญ่
อืม ว่าตัวใสดีนะ
อืมก้อยแซ่บด้วยตัวใสๆนี่
โอ้ตกน้ำแล้ว
เออช่างมัน
เอาปล่อยมันเถอะ ปะปะกินไม่หมดแล้วเท่านี้พอแล้ว
เอาปะพอ เดี๋ยวล้างสลิงก่อน
อันนี้เป็นทางขึ้นบ้าน
สลิงเธอล่ะ พอแล้ว
เสร็จแล้วเราก็จะกลับ
กลับบ้านจ้ะโอ้ยอย่าถ่ายใส่หน้ากูไม่มีคิ้ว
เราก็จะกลับบ้านกันนะคะ <laughs> อันนี้เป็นทางไอ้น้ำเลยนะเขาเรียกนะ
ทางอันนี้เหรอ
อืม
อันนี้เป็นน้ำห้วยเล็กๆแต่ตอนนี้มันแห้ง เขาเรียกห้วยอะไรไม่รู้อยู่ข้างบ้านเรานี่
อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้น ทุลักทุเลนิดนึง
มันเหนื่อยตรงนี้แหละ
เหนื่อยตอนขึ้น เอ้ย อ่ะ